สี่หายไปที่ที่และที่ตากระดิ่งทองหนีไปไหน
หนีไปไหน ลงน้ำที่สี่จะหนีไปไหนธิดากระดิ่งทองเจ้าน้องคอยตีเชียงแรงขึ้นมาตามขึ้นมาที่เจ้าขุนทองทุกผู้ใจตีขึ้นมาทันไม่ทันได้ได้ขาดแล้วก็ดูกันต่อไปหัวพี่หัวหายไปใจตายไปคู่ที่ตีมาทันแล้ว
อีกหนึ่งชั่วโมง ออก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 ไปอย่างเก่งแล้วจ้า
เอาเลยเฮ้ยหลังจากที่รอคอยกันมาเป็นเวลาประมาณสามวันครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองวันสุดท้ายสี่สิบปีกันภายชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิฐานธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสี่สิบปีกันภายขยับสายตาทุกท่านจดจ้องมองไปที่ทิศตะวันตกเทศบาลตำบลเขมราฐโดยท่านดรวชิระวิเศษชาตินายกเทศมนตรีร่องน้ำที่หนึ่งเจ้าขุนทองจากทุ่งผู้ใหญ่อุบลราชธานีให้จังหวะขยับพายไหลออกมากว่าวรทั้งสองเทพเรืองเพชรนำชัยจากปากคุณไหวก็พยายามวัดวามาสอบของให้จังหวะสามตามไปจังหวะสี่ปีขึ้นมาเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีกระเทยดูฟรีพระแม่ชีไม่อาบัติรองน้ำที่สามอาคาตุเก่าผู้มาเย็นจากสปปลาวเทพทักษิณจากสปปลาวนี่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 หนีเป็นนี่ก็ต้องหนีรองน้ำที่สี่ที่ดากระดิ่งทองดูที่ว่าจะเอาตัวรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
จะหนีได้หรือไม่ได้จะอยู่รอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้ก็คอยดูกันต่อไปทั้งสี่ลำเรือก็จะคู่กี้หัววิ่งหัวถ่ายไปตายครับน้ำแตกกระเซ็นเห็นคู่หอยปูปลาหนีทันหรือทันหนีไม่ออกบอกไม่ได้ยังคู่กี้สูสีกันอยู่หัววิ่งหัวถ่ายไปตายตายไปตายเลยเฮ้ยเราที่ใส่มันสุดยอดครับที่ดากระริงทองจากหนองขวที่คู่กี้ที่มากับเทพทักษิณทรัพย์มีชัยพี่น้องจากสปปลาวเจ้าขึ้นมาเทพเดลิเพชรนำชัยจะปากคุณไหวไม่ยอมลดลาวาสกเช่นเดียวกันร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่หนึ่งเจ้าขุนทองทวนทุ่งคุณใจใสเกียรติสีมีเรือเกียรติกอดคอหอมแก้มใส่ซอกหอมน้ำแต่กระเซ็นเห็นคอไม่เป็นนี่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 ทันนั้นหนีไม่ออกบอกไม่ได้เป็นหมูเป็นจ่าเป็นวัวแล้วก็นายเบอร์สับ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 แล้วสับอีกสับแล้วสับอีกและเป็นทองที่ดากระดิ่งทองเจ้าน้องขวัญหัวเริ่มแพ้ไปทางสองปปลเจ้าขุนทองเจ้าถุงทองมาทั้งคู่อย่ารมที่หนึ่งบึงออกมาจะคู่กี้จู้ตีตีกันมาแล้วสามปีต่อมา
เอาละเอาละเจ้าขุนทองระครเด็ดเจ็ดสีว่าไงน้องๆนั้นชอบเหลือเกินวันนี้หมาเด่นหมาดังโอ้โหแม่เจ้าเอ๋ยแม่เจ้าวะเอาละเว้ยเอาละวะร่องน้ำที่สองเทพเรืองเน็ตเพชรน้ำชัยไรจีจีจีขึ้นมาร่องน้ำที่สามมีนามว่าเทพทักษิณสับปีศาจจากสมอเราบอกว่ามาแรงเหลือเกินในเที่ยวนี้รอแล้วรออีกบอกว่าสุดยอดแห่งความมันที่ดาวกระดิ่งทองจากหนองขอนจะยอมพร้อมหรือไม่ยอมบอกว่าเรือทั้งสี่ลำนั้นเปิดหัวสู้กันแน่นอนในเที่ยว ต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมแน่นอนบอกว่าสู้กันถึงที่กาอะไรมันเกิดขึ้นได้รองน้ำที่หนึ่งน้ำมานิดไปนะว่าเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองแต่ว่าถูกขุนใจจะหนีตลอดรอดฝั่งได้หรือไม่ได้เจ้า
ดูตามสายแต่ที่ว่าร่องน้ำที่หนึ่งเจ้าขุนทองจัตยานตีคู่กันเอามาทั้งสามลำในขณะนี้ครับจะรู้บอกจะบอกไม่ได้จะเชียร์ใครก็เชียร์ไม่ได้ธิดากระดิ่งทองอยู่ร่องน้ำสี่กับเจ้าขุนทองเทพเรืองฤทธิ์เพชรนำชัยเอาละเว้ยต่างบทต่างบี้ต่างขยี้ที่ติดกันออกมาเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองร่องน้ำที่หนึ่งธิดากระดิ่งทองร่องน้ำที่สี่ต่างบทต่างวีต่างขยี้ที่ติดเทพเรืองฤทธิ์เพชรนำชัยกับธิดากระดิ่งทองคู่ที่เลย
เอาแล้วเว้ย เริ่มจะตะคุบสองแล้วนะสุดท้ายใครจะตะคุบธงสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวใครหักขาพุทธไว้กันเอาไว้ไว้เนื่องจากว่าลงไม้ลงมือเอาเอาไว้ให้เราน้ำที่หนึ่งไฟบนไผ่เบียดไผ่เสียดไผ่สีกระชี้ไผ่ไหลไผ่ออกมานั่งตรงรถแผ่นดึงดึงไปใส่กันมาสามพออะไรกันปั๊บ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 ออกมามาร่องน้ำที่หนึ่งหนีมาแล้วเจ้าขุนทองน้องเกศมาดูเรือมาดูลงแม่ภาพแล้วน้องเกศร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สี่ไผ่กระจี้จี้แหลมทิศมากระดิ่งทองหนีไปไหน
หนีไปไหน ลงน้ำที่สี่จะหนีไปไหนธิดากระดิ่งทองกระน้องคอยตีเชียงแรงขึ้นมาตามขึ้นมาที่เจ้าขุนทองทุกผู้ใจตีขึ้นมาทันไม่ทันได้เลยขาดแล้วก็ดูกันต่อไปหัวพี่หัวหายไปใจตายไปคู่ที่ที่มาทันแล้ว คุณทอง คุณทองจะแซงคุณทองจะแซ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 ง เอาเส้นชัย
พี่น้องเลยพี่น้องเลย
คุณทองจะแซงคุณทองจะแซงจะแซงจะแซง รวด
เข้า
เข้าเส้นชัย
รีบเพ่อีกเทียนึงครับ
คุณทองจะแซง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  รวดเข้าเส้นชัย
มันจะได้อย่างนี้สิวะ
โอ้สุดยอดครับ
แม่ เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ
เออ
น้องเกตก็เข้าเรือ สวัสดีค่ะน้อง
รอฟังผลการตัดสินในเป็นทางการสักครู่เดียว
อย่างเป็นทางการและเอกชนนะครับ
เออเป็นอย่างไรเนาะ ดูวิดีโอ ตามสายตาดูตามกล้องโทรทัศน์ มาแล้ว
ครับผมโชคดีทุกท่านครับขอบคุณครับโชคดีทุกท่านครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับถ้าใครไม่มีเงินค่ารถบอกดรสนองนะครับ
บางกล้องครับบางกล้อง บางจอคนพูด
พี่น้องครับเบิ้งกระเป๋าในเรื่องครับย่านใบพัดเฮียครับ
ดูครับดูครับลำแรกครับ
ผู้พานี่บริเวณทาประซุ่มเมื่อนี้
ไม่ ไม่ไม่ไม่พอ
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ไปนอนทาประซุ่ม เมื่อนี้ที่เมื่อบ้านหนองเดิน
พี่น้องชาวเรือที่เคารพครับณบัดนี้ผลการตัดสินอยู่ในมือพิธีกรที่หน้าตาดี รองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ เทพทักษิณเหนือทรัพย์วีไซ
โอ้เลือดไม่เท่า
รองชนะเลิศอันดับที่สองคือรางวัลอันดับที่สามได้แก่เทพเรือเม็ดเพชรนำชัย รางวัลชนะเลิศถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้แก่เรือ เรือธิดากระดิ่งทอง และ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับคือเจ้าขุนทองครับขอให้ ตัวแทน นะครับแล้วก็ทีมเรือครับรับมอบรางวัล แล้วก็ร่วม พิธีปิดนะครับ เชิญครับ
ขอบพระคุณทุกท่านครับ
พี่น้องครับ
ขอบพระคุณทุกท่านครับขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ชาวเรือ ผมประยนต์โมลีครับสทจากเทศบาลตำบลหัวนาครับผู้บรรยายภาคเรือไม้ที่หนึ่งครับขออนุญาตลาพี่น้องก่อนทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับผมดรสนอมพิงเทพครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขมราชไม้ที่สองสวัสดีครับ
ผมวสันต์วงศ์โสภาหรือว่าเป่าธนูเป่าทัศนูจาก อบตนาแวงครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับ